ตื่นเต้นแล้วก็ช็อกมากๆค่ะ ตอนที่ได้ยินชื่อของตัวเอง ทีแรกก็ลุ้นกันว่าจะเป็นใครคุยกันสองคน ไม่มีเพิร์ดก็ไม่พี่ <laughs> พี่ไพลินก็หนูค่ะพอได้มงกุฎปุ๊บช็อก
ตอนที่ตอนจับมือค่ะตอนที่ตอนจับมือขอบคุณนะตอนที่ตอนจับมือกันสองสาวคุยอะไรกันคะตอนนั้น
ก็บอกว่าพี่ไพลินมงนะพี่ไพลินมงนะ
ไพลินก็บอกว่าเดลนะ เดลนะ เดลนะ
ต่างคนต่างเชียร์กัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะลุ้นกันเองอยากให้ได้กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใครได้ก็คือจะดีใจมากค่ะ
อันนี้แสดงว่าเป็นสปิริตของทั้งสองคนใช่ไหมคะเพราะว่าแน่นอนพอไปอยู่จุดนั้นใครก็ต้องคิดว่า
ใช่ค่ะ
อยากได้อะเนาะมง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนประกาศเหมือนเราไม่ได้ยินเสียง ที่เขาประกาศชื่อเราหรอกครับเพราะเหมือน dead air ไปช่วง
ใช่ตอนแรกไม่ค่อยได้ยินเนาะ
ใช่เพราะว่าเสียงแบบเสียงประกาศเบามากเสียงกรี๊ดดังมากค่ะ
แล้วเรามารู้ตัวตอนไหนว่าเฮ้ย
เป็นเรา
เดลนะเป็นเดลนะ
ตอนที่ได้ยินนามสกุลค่ะพิมพ์ภักดี
อ๋อ
แล้วพี่ไพลินก็บอกว่า
บอกแล้ว
เดียวมง บอกแล้วเดียวมง
บอกแล้วว่าเด ล
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะลูกความรู้สึกตอนนั้น
พูดไม่ออกค่ะช็อกแล้วก็กรี๊ดหนูกรี๊ดอย่างเดียวเลยหนูแบบ
ช็อก
อยู่อย่างเงี้ยกับพี่ไพลินค่ะใช่ค่ะ
เหมือนแบบไอ้นี่ไปเลยไหมแบบเหมือนแบบ
dead air ไปเลย
dead air ไปเลย
ค่ะ
ความรู้สึกแบบบางคนมือเย็นบางคนอะไรเงี้ยเรามีอาการแบบไหนบ้างลูก
เห็นน้ำตาคลอค่ะ
มือสั่น
อ๋อ
ไพลินเห็นเดลน้ำตาคลอค่ะ
ตอนนั้นคือจะร้องไห้แล้วกลั้นน้ำตาไว้เหรอคะหรือยังไง
ใช่ค่ะกั้นไว้กลัวถ่ายรูปไม่สวย
เหตุผลคือกลัวถ่ายรูปไม่สวย
ใช
อ๋อ
่
อ่ะเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
เพราะว่าเดลเชื่อว่าการที่เดลพยายามแล้วทุกคนทำแล้วทุกคนมองเห็นค่ะเพราะว่า ทุกคนรู้ว่าเดลช็อตไมค์ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เดลพยายามคุมสติตัวเองมากๆเลยแล้วก็ ทำได้ดีในแบบของเดลแล้วนะคะแต่ก็หลังจากมงก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะจะเป็นตัวแทนภูเก็ตอย่างภาคภูมิและก็สมฐานะค่ะ
เดลทราบ มี feedback ด้วยเหรอคะว่าแบบมีคนบอกว่าเราช็อตไมค์นะ
ก็ทราบบ้างค่ะเพราะว่าก็ TikTok ก็เยอะอยู่ค่ะ
แล้วอ่านเจอแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้น้อยนะคะแต่รู้สึกว่าเราต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะ
อย่างวันนี้เหมือนกันเรารู้สึกว่าเราตอบคำถามเป็นไงบ้างคะรอบสุดท้าย
ก็รอบสุดท้าย3คนสุดท้ายยังไม่ดีมากพอค่ะยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ตัวเองคิดไว้ค่ะ
แสดงว่าเราก็ยอมรับความจริงใช่ไหมคะว่า
ตื่นเต้นค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังต้องแบบ
ปรับปรุงตรงนี้ค่ะใช่
อ่ะไพลินเราก็เป็นตัวเต็งคนหนึ่งมาตลอดเหมือนกันค่ะลูกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจค่ะ คือมาประกวดครั้งแรก ได้ยืนบนเวทีครั้งแรก ได้พูดบนเวทีครั้งแรก ได้แค่นี้ก็ดีใจมากค่ะ ภูมิใจในตัวเองมากๆ ภูมิใจในแบบน้องๆมากๆ แล้วรู้สึกโล่งรู้สึกแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาที่สู้มาที่เท้าหักแล้วยังแบบฝืนตัวเองเดินบนเวทีก็คือภูมิใจในตัวเองมากแล้วรู้สึกไม่เสียใจอะไรเลยค่ะ เพราะว่ารู้ว่าสู้ที่สุดแล้ว แล้วเคารพในการตัดสินใจของทีมภูเก็ตค่ะ
แล้วนาทีที่พอประกาศชื่อแล้ว
อยากจะบอกอะไรนะคะ ไม่ได้ยิน อ๋อ อ๋อ คือไพลินพูดมาตลอดนะคะ ว่าทีมภูเก็ตเขาไม่เคยล็อกมง
จริงค่ะ
ค่ะ มันจริงมากๆนะคะ แล้วเขาวัดดูหน้างาน แล้วต้องยอมรับจริงๆว่า performance ของเดลนี่มันแบบที่สุดแล้วอะค่ะ หนูก็บอกน้องตลอดว่าน้องจะมงนะ น้องจะมงนะ น้องจะมงนะ เขาก็บอกว่าไม่พี่ไพลิน พี่ไพลิน พี่ไพลิน แต่มันวัดที่หน้างานจริงๆอะค่ะ แล้วเชื่อว่าเดลมงแล้ว เดลก็จะมีฐานแฟนคลับของทีมภูเก็ต มาช่วย support มาช่วยเรื่องการกดตะกร้า มาช่วยเรื่องอะไรแบบนี้ไพลินก็เลยแบบยินดีกับเดล เราไม่ได้เป็นห่วงกับเรื่องนั้นของน้องเลยค่ะ
เพราะว่าของเรา
คิดว่าน่าจะไม่ไปต่อแล้วค่ะ เพราะว่าไพลินตั้งเป้าไว้ทีมภูเก็ตอย่างเดียวตั้งแต่แรกก็คือเป็นคนที่ประกาศคนแรกและสมัครกับทีมภูเก็ตคนแรก อาจจะขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วมาคิดดูนิดนึงค่ะว่าอยากจะไปต่อไหมแต่อาจจะไม่ได้เป็นปีนี้นะคะ
เราคือด้วยความที่เราถูกมองว่าแบบเราเป็น taste ของภูเก็ตเลยนะ
ค่ะ
เรารู้ตัวไหมคะว่าแบบมี feedback แบบนี้ถึงเรา
ก็รู้ตัวนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เห็นว่าทีมภูเก็ตเขาชอบลูกครึ่งกัน อย่างพี่ซูริ เรเน่อแมนดาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่ว่ามันเป็น new era นะคะของ Miss Universe ทีมภูเก็ตก็อาจจะแบบอยากจะปรับมาในรูปแบบใหม่ของ New Era ของพี่ณวัฒน์นะคะ แล้วพี่ณวัฒน์ก็อยากได้แบบหน้าไทยอยู่แล้วเนาะ เดลก็อาจจะแบบถูกคอกับพี่ณวัฒน์แบบพี่ณวัฒน์ชอบ ซึ่งแบบไพลินยินดีมากๆกับเดลตรงนี้ค่ะ
ด้วยศักยภาพของไพลินทุกคนอยากให้หนูไปต่อความแบบ ถ้าจะเปลี่ยนใจได้ไหมคะ
ก็ ขอดูก่อนค่ะ ขอดูก่อนว่าพีดีคนไหนมาจีบบ้าง
เราอยากเป็นดาราหรือเปล่า
ก็อยากจะเอาตรงนี้มาต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้นะคะ แบบทำงานในวงการบันเทิงของเมืองไทยเพราะไพลินก็ได้กลับมาจากเมืองนอกแล้ว ก็คือตั้งใจจะกลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว ก็รับงานได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือของไพลินค่ะด้วยความที่ตอบคำถามก็ดีเนาะหลายๆอย่างคือเราทำมาดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนั้นรู้สึกไหมว่ามงหลุดมือเรา
ก็แอบเสียดายนิดหน่อย เพราะว่ารู้สึกสู้แบบสู้สุดใจจริงๆ แล้ว เหมือนเราพยายามทุกวิถีทางอะค่ะ ขายของก็ไลฟ์ทุกวัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คือแบบตั้งแต่ประกาศก็คือลงไลฟ์ขายของเลย แล้วเท้านิ้วเท้าหัก ก็ยังแบบขึ้นเวทียังพยายามเดินยังพยายามสู้ รู้สึกเสียดายนิดนึง แต่ว่ายังไงก็ยินดีกับน้องเดลมากๆคิดว่าน้องเดลคู่ควรกับมงค่ะ
เรียกว่าเป็น taste ใหม่ของทีมภูเก็ต คนแรกที่แบบ taste นี้ เป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าแบบเราเป็นมิติใหม่ของทีมภูเก็ตเลยไหม
เดลคิดว่าแบบนั้นค่ะ เพราะว่าภูเก็ตอย่างที่เรารู้มาตลอดว่าลูกครึ่งยุโรปผิวขาว อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเดลหน้าไทยเป็นคนแรกของ นางงามภูเก็ตนะคะ ที่
ค่ะ
taste นี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจแม่ๆกระเทยนะคะ
เพิร์ท
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะลูกเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวเต็งมาตลอดเหมือนกัน
ได้คว้ารางวัลด้วย
ได้
ก็คว้าไปหลายรางวัลอยู่ค่ะ จริงๆก็คือทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ I gave all my best แล้วค่ะ ก็ยอมรับผลการตัดสินทุกอย่างนะคะ เพราะว่าน้องเองก็สมมง พี่ไพลินเองถ้ามงก็สมมงเหมือนกัน ก็คือหนูยินดีกับทุกตำแหน่งจริง ๆ วันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนับสนุนน้องสาวคนนี้ของหนูต่อไปนะคะ บนเวทีของ Miss Universe Thailand ค่ะ
สำหรับตัวเพิร์ดอะ
สำหรับเองล่ะมีแผนที่จะไปต่อไหมลูกหรือว่ายังไงเอ่ย
ไปต่อ passion กับการเป็นนางงามยังมีอยู่ไหมลูก
สำหรับเพิร์ทตอนนี้เพิร์ทขอพักก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันถี่เกินไป แล้วก็เราอาจจะ ถ้าไปต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะ push ตัวเองได้ไม่เท่ามาตรฐานที่เราเคยเป็น วันนี้เราอาจจะเบรกมาตรฐานตัวเองออกมาคือเราดีขึ้น แต่ในระดับเหมือนเวทีต่อไปเราไม่อยากให้มันต่ำลงนะคะ เราก็เลยอยากจะขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องงานอื่นๆของเพิร์ทนะคะ ค่ะ
หลังจากนี้ของที่วางไว้ เราอยากจะทำอะไรคะ
อะไรนะคะ
หลังจากนี้เราอยากทำอะไรอยาก
หลังจากนี้วางไว้อยากทำอะไร
อ๋อแรกของชีวิตของเพิร์ทนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือพักผ่อนค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถี่มากเลยตั้งแต่เป็นคุณครูสอนตั้งแต่ Miss Grand Thailand เป็นตัวแทน Miss Eco แล้วก็มาลงประกวด Miss Universe ภูเก็ตค่ะ 5 เดือนที่ผ่านมายังไม่ได้พักเลยสักวันหนึ่งนะคะ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ได้พักแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะลุยนะคะในเรื่องของการสอนต่อไป ก็ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ อยากจะเรียนกับเพิร์ทก็สามารถทักมาได้นะคะ การันตีคือการันเตอร์นะคะ
นี่นี่ลูกศิษย์คนแรก
มาจีบนะคะถึงจะได้มีลูกศิษย์นะคะ คนนี้
ถามเดลหน่อย วินาทีหลังจากที่เข้าชื่อมิสยูนิเวิร์สภูเก็ตมันมีกระแสว่าเราเป็นมวยถูกคู่กับวีนาตรงเนี้ยเรากดดันไหม
ไม่กดดันค่ะ เพราะว่าหนูว่าพี่วีนาก็มีข้อดีของพี่วีนา แล้วก็หนูเองก็มีข้อดีของหนู แล้วก็หนูจะพยายามปรับจุดด้อยแล้วก็เพิ่มจุดที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพื่อไปสู้กับทุกคนบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
ได้ไหมลูก
สู้ได้ค่ะ ไม่กลัว
ได้หลายได้หลาย
ก็หลักๆก็ speech แหละค่ะ แล้วก็เรื่องของการขายของก็จะทำให้บ่อยขึ้นไลฟ์บ่อยขึ้นนะคะฝาก support หนูด้วยนะคะ ทุกคนเป็นการมงครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เข้าเวทีใหญ่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์หนูเยอะๆนะคะ
อย่างเรื่องตอบคำถามอะค่ะ เราคิดว่าเราจะ train ตัวเองยังไงบ้างให้แบบว่า ดีขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยพร้อมสู้มงใหญ่
ก็จะพยายามเรียนให้มันเยอะขึ้นค่ะ อ่านหนังสือเยอะขึ้น แน่นอนว่าทีมภูเก็ตสามารถทำให้หนูแบบตอบคำถามดีขึ้นได้แน่นอน แล้วก็หนูเชื่อในตัวเองว่าหนูทำได้ค่ะ
การบอกว่าต้องไปสู้กับวีนา เรารู้สึกไงบ้างมันมีความรู้สึกแบบ
เปรียบเทียบกันตอนนี้
เออมันแบบ
คือ มันคือการประกวดนะคะ มันคือการสู้อยู่แล้ว มันคือการแข่งขันอยู่แล้ว ทุกคนต้องงัดข้อดีของตัวเองออกมานะคะ ไม่สำคัญว่าเราจะสู้กับใคร แต่ว่าตอนนี้เรากำลังสู้กับใจตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ จริงๆ
การเตรียมตัวก่อนจะเข้า เวทีใหญ่เนาะมีเวลาแบบไม่ได้2 เดือนอะไรประมาณนี้เราคิดว่าเราทันไหม
ทันค่ะ ทัน
อยากจะปรับจุดไหนมากตัวเองมากที่สุดตอนนี้แบบว่าในแบบเอาก่อน
speed ค่ะ ใช่ เพราะว่า performance หนูไม่ห่วงเลย ใช่
หลายคนบอกว่าเดลเก่งภาษามากภาษาอังกฤษคือได้เลยทำไมไม่เลือกใช้ภาษาอังกฤษมาตอบคำถามคือ speech ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทย
อะไรนะคะ
ทำไมไม่เลือกไอตอบภาษาอังกฤษทำไมตอบภาษา
หลายคนบอกว่าเดลเก่งเรื่องภาษา ทำไมเวลารอบ speech รอบตอบคำถามทำไมเดลไม่เลือกใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทย
เพราะว่าถึงนาทีนั้นที่เราต้องตอบคำถามจริงๆอะค่ะทุกคน คือมันจะฉุดคิดคำไม่ทัน ถึงเราจะเก่งก็จริงแต่ว่าบางคำเราก็ถ้าคิดไม่ทันก็จะ blank ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นภาษาไทยที่เราใช้ประจำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามั่นใจภาษาไทยมากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ความมั่นใจของเดลตอนนี้ค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อยกับการที่ต้องไปสู้มงใหญ่
วงใหญ่
มงใหญ่
วงใหญ่
มงใหญ่ ตอนนี้เอาความพร้อมตัวเอง
ความพร้อมนะตอนนี้
ความพร้อมนะตอนนี้ 80% ค่ะ ใช่ค่ะ
อีก20%ล่ะครับ
20% ก็ขาดเรื่อง speech กับเรื่อง engagement นี่แหละค่ะ ฝากทุกคนเชียร์แล้วก็ support กดตะกร้าหนูด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อวานบอสบอกแล้วว่าเอ้ยเมื่อเช้าบอสบอกว่าถ้าได้200,000ก่อนขึ้น final จะมีสิทธิ์มงสูง ตอนนี้มงแล้วยังไม่ได้200,000เลยฝากกดตะกร้าหน่อยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
เราคิดว่าจุดแข็งของเราคืออะไรคะเดลจุดแข็งของเดลอะ
performance แล้วก็เสน่ห์ค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์มีหลายคนบอก
ยังมีคนตั้งฉายาว่าเราเป็นเอกชัยคนไทยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่หลายคนชมว่าคล้ายๆกับเวเนซุเอลา 2018 นะคะ แต่ว่าเดลเป็นตัวของเดลเองนะคะ ทุกคน เดลไม่ได้อยากก๊อปปี้ใครนะคะ ทุกคนมีทางเดินของตัวเอง และเดลก็เป็นของเดลแบบนี้ performance ของเดลเป็นแบบนี้นะคะ เดลไม่ได้ก๊อปปี้ใคร ก็ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบเดลแล้วก็บอกว่าเดลเหมือนเวเนซุเอลานะคะเขาสวยมาก แล้วก็เดลจะพยายาม ฝึกให้มากขึ้น เดินให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
ท้ายฝากลูกฝากเชียร์ฝาก
ตามเชียร์เรา
ฝากเชียร์ฝากกำลังใจหน่อย
ขอบกำลังใจฝากกำลังใจหน่อยตัวแทนเจ้าภาพด้วย
ใจ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเดลมง Miss Universe ภูเก็ตแล้วนะคะ ทุกคนฝาก support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เดลในการเป็นเจ้าภาพต้อนรับทั้ง 77 จังหวัดนะคะ แล้วก็ฝาก support เด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ อาจจะยังมือใหม่แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ตรงๆนะลูก